เดี๋ยว
นี่ครับโดนแล้วครับ
เก่งเก่งเก่งมาก็
เดี๋ยว
นะขยับหน่อยขยับเดี๋ยวเอาตัวปลาก่อน
ให้พี่ เขาเล่นไปก่อน
เออไม่เรือมันตกลมไง
แป๊บหนึ่งให้พี่เขาเล่นเอาตัวขึ้นก่อนได้แล้วครับโดนแล้วครับน้ำเช้านี้ น้ำเช้า
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
เฮีย
ใจเย็นๆตัวนี้ตัวใหญ่
ใจเย็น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 
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่แน่ ครับพูดกันแบบอย่า
ขาด
ฮะ
ฮะ
อุ้ยโอ้โห
จริงเหรอ
พี่
โดนสอย
โดน
โดนสอย
ไอ้สากป่ะ
โดนสอย
ตา
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ได้มีตัวเดียวเว้ย
ว่าเราโฆษณา
โคตรพ่อโคตรแม่กูเรา
เดี๋ยวเก่งเดี๋ยว ต้องหลุด
ใจเย็นใจเย็นอยู่แล้ว
ตายเลยนะ
เฮ้ยเสียดายตายเลย เฮ้ยอย่ามึงแกล้งกูเหรอฮะ
เอา
เบ็ดเขาคมไม่มีทางหลุดหรอก
โอ้โห เฮ้ย
เป็นไงหมึกเข้าเต็มปากเลยหมึก
ไอ้ยา ไก่ไอ้ไก่
เข้าเต็มปาก หมึกเข้าเต็มปากอ่ะเนี่ย
ไก่ไอ้ไก่
โดนจนได้
เอาไปเอาไปเอาไปเลยชุบ
ให้เจ้าของ
ตายเลยจริง
ที่เดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้ว
มันกัดมันก็กัดอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ขอเลยขอไปเดี๋ยวก็กิน
เคาะเดี๋ยวก็กิน
ไม่ได้งัดไม่กินข้าว
เดี๋ยวเอายัง เอาตัวละเก่งมา
โอ้ยเฮียของผมไม่ใช่เล็กนะ โอ้โหเนี่ยดูกุเลาควายเห็นเปล่า มาแล้วเฮียเร็วกุเลาควายมาแล้วอุ้ยหางดำปีมาเลยอ่ะ
มา
โอ้ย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 
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
น้ำฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นน้ำใสแจ๋วเลยดูเป็นไงตรงนู้นตรงนู้นไปท้ายเรือไปท้ายเรือเดี๋ยวไปท้ายเรือ
อย่างเงี้ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวต้องอีก โอ้โห ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆ ตายแล้วตายแล้วอุ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้ว
ต้องรีบเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็หยุดแล้ว
ตายแล้วมันเขย่าแล้วเขย่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทิ้งตกไม่ได้นะลัง
เอาหลักที่ไม่ทิ้งตกไม่ได้
ไม่ทิ้งตกไม่ได้
คือมันไหลเร็ว
เนี่ย ทิ้งให้แนวเดียวกันเนี่ยนั่นเอง
ทิ้งแล้วแย่ตูดมาเลย
ทิ้งแล้วแย่ตูดห้อยมา เนี่ยพี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเอาปลาผมขึ้นก่อน
ถ้าไม่ทิ้งตกไม่ได้
จับเหลี่ยมนี้
เนี่ย เนี่ยดูเรือผมตรงๆเนี่ยแล้วก็ทิ้งลงมาเลย ทำไมจะให้พ่วงท้ายมันก็ไม่กิน
นี่ใหญ่
ใช่มันต้องหลุมเนี่ยแหละมันเป็นหลุมมันอยู่เอาตากูไปบอกหลุมอีกแล้ว
เอา นะเอาเลยครับ ได้ครับเอาเลยเอาเลย
ไปบอกหลุมเขาอีกแล้ว
บอกแล้วไม่ต้องไปถามใครเยอะหรอกเนี่ยมือหนึ่ง เดี๋ยวอีกหน่อยจะมือขาดแล้วออกบ่อย
เจ้าของอู่เอ้ยเจ้าของบ่อปลา
ใจอะ โอ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย
ใหญ่ที่ปลาไม่รู้จักไซส์
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
แล้วมึงกัดยาวเลยอย่างเงี้ยมึงกัดทั้งวันแหละวันเนี้ยรู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยนะ
จริงแต่มันกัดอย่างนี้นะ
มันอยู่หน้าดินเลยครับ
ตัวนี้3 โลมี
โอ้โห เข้า
ใจเย็นใจเย็น
ขนาดนี้ ขอบคุณบุญช่อง
ตีโดนแล้วโดนแล้ว
ใครโดน โดนอีกเปล่า
โดนหลุดหลุดหลุด
โดนอ่ะ
โดนหน้าดินเลย
โดนจะได้ไม่ต้องตกแล้ว
อลังมาตกลำนี้เลยมะแต่ปลาห้ามเอาไปนะ อลังมาตกลำนี้เลย
สบายใจนิดนึงเอาเก่งขึ้นแล้ว
ครับนะโดนแล้วครับ นี่
ปลาแม่งเล็กนี่วะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ทำอะไรอ่ะ บอกแล้วเละเทะแล้วครับลำนู้นทำอะไรครับ อะ ทำอะไรครับเปิดหน้าลอกนะพี่เปิดหน้าลอกให้ก่อนนะ เฮ้ยน้าลางทำอะไรอ่ะ
สุดยอดสุดยอดครับเรือไต่เก่งแล้วครับ
น้าลางทำอะไรครับ ผมเห็นนะ
ขาดแล้ว นี่ล็อก อุ้ย
น้าลางทำอะไรครับ
เรานั่งดูพระอาจนั่งดูพระอาจ
อ๋อ แต่มาทีหลังผมสามแล้วนะสามแล้วนะมาทีหลังเนี่ย สามแล้วนะลำนู้นอ่ะ
ขายเท่าไหร่อะเหยื่อ ขายในทะเลอะ
ขายในทะเลมันต้องมีอีกเลยนะ
<laughs> นี่เดี๋ยวนี้ น้าอะไรนะไก่ใช่ไหมครับ
8 โล
ไก่ครับ
มาจากเชียงใหม่เลยนะนี่
เราอย่าตกใจเราเอาต่อ
ขึ้นเครื่ องมาจากเชียงใหม่ครับโอ้โห
มีคนตกมีที่แล้วมีคนท้อแล้วแล้วเขาจะเอาต่อ
ขึ้นเครื่องมาจากเชียงใหม่ครับ
เป็นเรื่องจากเชียงใหม่
จากเชียงใหม่เพื่อมาตกกุเลาที่สมุทรปราการ
แหมตอนเช้าก็หน้าแห้งเหมือนกัน
เอาเอา เอา
ทำไม
โอ้ยวิ่งขนาดนั้นเลยนะ
ทำไมล่อเขาไม่มีเสียงเลยวะ
โอ้ยของเขาสเตล่านะ
เตล่าต้องมีเสียงอีดอีดอีดออกมั่งสิ
มันต้องนิ่มๆ
ต้องปรับเบรกหน่อย
มันต้องให้มันวิ่งหน่อย
หลุดไปหลายตัวแล้ว
พอวิ่ง วิ่งหายไม่ตัวแล้ว
ไม่ต้องตกอ่ะผมวันนี้เดี๋ยวรอช้อนปลาให้
ทำไมไม่แดกเราแล้ววะ
เหยื่อมันไม่ได้โอ้
เอ้ยห่า
เรามันคงจะแบบถ้าไม่เนี่ยเฮียถ้ามันไม่ไหลก็เข้าปากก็
โห
โอ้โหเดี๋ยว ยอดครับ จับ
สวยเลย
กินเม็ดขึ้น
เปิดหน้าร่องเลยครับ
ขึ้นหัวเรือครับ
นั่งหัวเรือแล้วถ่ายรูปหน่อย
ไม่ต้องไม่เป็นไร
ตรงนั้นก็ได้ใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
นี่เฮียมาจากที่ไหนนะขอนแก่นนะ
เฮ้ยดูเรือลำนี้นะแม่ง
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์คน
โดนแล้วเปิดบริสุทธิ์แล้วครับ
แล้วก็ เหนือคน
ดูเรือใหญ่แม่งวิ่งกวนตีแล้ว
เฮ้ยทำไมเขาดิ่งมาอย่างนั้นวะ โอ้น่าเกลียดอีกแล้วขับเรือ
บริสุทธิ์เลยเหรอพี่
เออ
ใจเย็นนะ
นู่นมาแล้วนู่น
เก่ง เฮ้ยเบนแล้วเบนแล้ว
หลบเราปะเนี่ย ปลามันหลบอยู่มั้งเก่ง กล้าชนก็ไม่เป็นไรไม่ชนไม่ชน
เก่ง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 
โอ้
ระวังระวัง
ระวัง
วิ่ง
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็น
อีกรอบหนึ่ง
ๆ
ว้าว
จะถ่ายไหมจะถ่ายไหม
ไม่ตัวเล็ก
เฮียเปิดหน้าลอกเลยครับเปิดหน้าลอกนะครับเปิดหน้าลอก
เอาปล่อยเปิดหน้าลอกเลยครับเปิดหน้าลอกเลย
ยังไม่ถ่าย
เฮ้ยเปิดอย่างนี้นะครับเปิดปุ๊บเลยเดี๋ยวให้เขาไปจัดการแล้วเดี๋ยว
โอเคโอเค เปิดบริสุทธิ์
หน่อย
นี่เอาแหมมาจากต้อง อะไรนะเหนือคนใต้คนหนึ่งโอ้โหกาฬสินธุ์หนึ่งฝั่งนู้นเนี่ย
กาฬสินธุ์
เฮียโดนแล้วครับ มาถึงคลองด่านแล้ว
มาถึงแล้วครับ
ติดกองไปกี่ตัวแล้วครับอันนี้เฮีย
สบายใจแล้ว
ติดกองไปสองตัวเบ็ด
<laughs> เฮียบอกถ้าไม่ติดกองนี่ถือว่ามาไม่ถึงอุ้ย
อุ้ยนี่ <laughs> เราดังอุ้ย
ตกนะ
นี่โดนอีกแล้วครับ ตัว เมื่อกี้เฮียบอกว่าปล่อยไปก่อน อันนี้ให้ไปเรียกพวกใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็ก
ตัวนี้น่าจะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เรียบร้อยมือใหม่ติดงอมแงม
พาเขามาเลยดิ
เดี๋ยวทีนี้ล่ะ
เสร็จ เนี่ยพาเขามาตรงกลางเนี่ย
ย้ายบ้านมาอยู่ไตเก่งเว้ย
คันไม่ต้องเอากลับนะ
หันไม่นอนครับ
เอ้ยทิ้งได้ เดี๋ยวมันปัดไปปัดมาจะไปไหนอะทิ้งเลย
เล่น
ไม่ต้องรีบหน่อย
นี่คันใหม่ที่ส่งมา
อ๋อที่ส่งมาเมื่อวานนี่คันก็ใหม่เพิ่งมาส่งเมื่อวานเลย
ไอชุดประหยัดได้นะครับ
โคตรถูก ราคาทั้งร่องถูก
ไปดูแล้วตัววิ่งไปไหนเนี่ย
นี่ตัวเองนี่เอาให้สะใจก่อน
เล่นเรามาเล่นไม่ใช่เหรอ
ได้ครับ
เรามาเล่นน่ะ
เฮียบอกไม่ซีเรียสเรื่องปลา
เรามาเล่น
เราไม่ต้องไปซีเรียสแล้ว
ปล่อยไปเยอะแล้ว
ปล่อยไปเยอะ
โอ้ยปล่อยไปหลายตัวแล้วจะหลุดอีกสักตัวจะเป็นอะไรไป
จัดไป จัดไป
จัด เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้บัวจะถ่ายเดี๋ยววนวนวนครับลากวนมาลากวนมาอย่า
ให้ลอยอย่าให้ลอย
โอ
เฮ้ย
ปล่อยเลย
โอ้
ย ขอตัวอนุญาตกินข้าวแป๊บหนึ่งพี่เขาก็ไม่ยอม
กินเดี๋ยวมันก็กินพี่
<laughs> พี่เขาไม่ยอม
ไฟมาดิไฟตามมาหน่อยดิ
นี่ ผมจะกินข้าวพี่เขาก็ไม่ยอมให้กินด้วย
ไฟสมอตามมาหน่อย
<laughs> ทีนี
ยอดครับ
้ก็ต้องเอาทีนี้ก็ต้องจิกกันแล้วแหละ
สมออยู่ข้างไหน ข้างนู้นมันก็ไฟมาสุดแล้วอ่ะ
เอา
เดี๋ยวก็กิน
เดี๋ยว
ใหญ่นะใหญ่นะ
ไหนไป
เฮียพรุ่งนี้ก็ต้องออกว่ะอยู่ไม่ได้อะ
อยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวโดงอยู่ไม่ได้แล้วพวกเนี้ย
อยู่ได้ทำไมอยู่ไม่ได้
พรุ่งนี้
ปลาอะไรว่ามันเหินได้ขนาดนั้นน่ะ
ออก
มันวิ่งไป
กูเล้าแหละ
ก๊อกเมื่อกี้ครับ
ทำไมมันเหินขึ้นอย่างนั้นน่ะ
เออเหินตายเลยเอา
กูเล้าแหละกูเล้าแหละมันเหิน
มันมีก๊อกสองเมื่อกี้
ถ่ายว่าถ่ายรูปอยู่ถ่ายวีดีโออยู่
ถ่ายวีโออยู่ถ่ายวีโออยู่ นี่เดี๋ยวพี่เชิดมาทางนี้แล้ว
ไม่เล่นเลยเล่นเลยปลาไม่ใช่
นั่นแหละพี่นั่งนะแล้วก็เดี๋ยวเชิดมาให้มันเชิดมา
เล่นเล่นเล่นหน่อย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวค่อยๆเก็บให้ก่อน อ้าวไม่เกี่ยวนี่
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวนั่นแหละ
เล่นเลยเล่นเลย ไม่หรอกสายเล็กสายเสยเขาเล่นกันเลย
ต้องหวานหวานนิดนึงหมายบางคนเขาชอบไม่เหมือนเราเฮียอย่างเฮียมันสายโอสายโหดอ่ะ
โอ้จังเฮียแม่ง สอง
กระแทกอย่างเดียวเลยอ่ะ
กลัวมัน เรื่องของเรื่องก็กลัวมันไม่กัด
PE 2ผมอ่ะ
เฮียนี่สายบุกอ่ะถ้าสมมติว่าไปเที่ยวเกาหลีก็พังอ่ะใช่ไหม
พังเลย
พัง
อ๋อมีสายนะครับ ขอบคุณครับพี่ สนุกจังเลยเรือเรา
นี่ครับเฮียโดนแล้วเฮียโดนแล้วหลังจากนั่งตื้อมาอยู่พักหนึ่ง <laughs> วันนี้พี่ไก่บอกป้ายยาเฮียเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยวันนี้
<laughs> นาลางทำอะไร
เราบอกเราจะเลิกแล้วจะเลิกแล้วมาป้ายยาเราอีกเว้ย
เลิกแล้วเฮียบอกนะเลิกแล้วไม่เอาแล้ว ที่มาป้ายยาเราอีกคันก็ใหม่เบิกใหม่เลย
หมดไปหลายตังค์ละ
<laughs> นี่โดนครับนี่ครับเฮียโด่งครับเนี่ยใคร
รับแขกรับแขกหมาย
ใคร
รอบที่สองรอบที่สอง
เดี๋ยวใคร
เดี๋ยวเย็นดูผลงานครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับ
หมุนหมุนหมุนน้ำหมุน
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ขึ้นอะไร โอ้โห
โอ้โหสวยงามมาถ่ายรูปหัวเรือถ่ายรูปหัวเรือ
เฮีย เอา gripper เกี่ยวดีกว่า gripper เกี่ยว
gripper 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 ขอ gripper แป๊บนึง
gripper เกี่ยวแล้วให้เฮียก็ถ่ายหน่อย
ให้อาจารย์
ว่านั่งหัวเรือสวยเลย โอ้ยเฮ้ยแต่ตัวนี้มันเล็กไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับระวังเบ็ดนะครับระวังเบ็ดระวังเบ็ด
เดี๋ยวระวังระวังเบรก แบน
นี่ครับ
ระวังระวัง
จับแน่นๆนะครับ
จำแน่นๆจำแน่นๆเฮียนี
สวยงามสวยงามครับโอ้โหผู้
ปูหมึก
หมึกเต็มเต็ม
เนี่ยโอ้โหเนี่ยดูผู้
โอเคครับพี่
โอเค
หมึกเห็นไหมเนี่ยเฮียมาจาก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
เฮียมาไหนเฮียดูดิดูผู้หมึกนะนั่นไงเนี่ยบอกแล้วว่าผู้หมึกผู้หมึก
ไหลเข้าปากเลย
ครับเนี่ย นี่มาเฮียอยู่ขอนแก่นยังใช้ผู้หมึกเราอะฮะ
เดี๋ยว
ขายของ
นะ
ขายของที่ไหน
มันตายแล้ว
ทำอะไรแล้วเนี่ยเฮียเล่นอะไรอ่ะเขาให้ตกกุเลา
โอ้
อะ
กูไม่รู้
เขาให้ตกกุเลา
กูหลงกูเราไอ้เหี้ยอะไร
ไปที่
เล่นหมึกเอาหมดแล้ว
หมึกของด่านครับ
เก็บ
เฮ้ย
ยาอีกแล้ว
ยังไม่อิ่มนะเนี่ยยังไม่อิ่มนะ
โอ้โห
เนี่ยขี้มันอย่างเงี้ยเหม็น
ยังสงสัยอยู่
เดือนก่อนก็โดนปั้นป้ายยาไอ้โฉมกับไอ้กาก เพิ่งเคยได้ตกครั้งแรกในชีวิตกุเลายักษ์
หม ด
กูเรายักษ์นะ
เรียกกุเลาควาย
ปลาควายครับ
เรียกกุเลาควาย
ต้องบอกว่าต้อง
เก่งเอาสายน้ำมาปิดน้ำแข็งตรงนี้หน่อยเดี๋ยวโกย
ฮะ
ไปลองพื้นได้
สวย
จับสวยๆเอียงซ้าย
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเหม็นเนี่ยเหม็นมาก
ขี้มันอ่ะขี้มัน
ใช่ครับเหม็นโอ้โหอย่าได้ไปโดนติดเสื้อผ้าไปเลยครับ
มันกินอะไรครับ
โอ้โหส่วนใหญ่มันกินพวกหมึกพวกกุ้งอะไรพวกนี้
ใส่
อ่ะ ละ
เหม็น
รูปที่เฮียโด่งถ่ายให้เอานอนใหญ่มากครับ ปลาตัวมันเริ่มนะครับ
ถ่ายรูปให้ปลาดูใหญ่อีกแล้วไง
อ๋อธรรมดาอยู่แล้ว
นะเฮีย
ธรรมดาธรรมดา
เห็นแขนก็ลบแขน
อึ๊บ
เมื่อไหร่ก็ไปอันดามันไปหลักแก๊ส นี่ก็สะดวก เพราะว่ามันใกล้บ้านมันเราเดินทางสะดวกสบายครับเอางี้ดีกว่า กลับขึ้นมาแล้วกลับไปนอน
เอาน้ำแข็งหน่อยได้ไหมวะ
อืม
ตรงนี้มาลงใหม่
อืม
กลิ่นนี่คือกลิ่นขี้มันใช่ไหมครับ
16 ป่ะ
ใช่ครับ
16ไหม
2 4 6 8 10 12 14 16
หวยออกพอดีครับ
16 ตัว
มาช็อตตรง16นี่แหละ
อ๋อ
ไอ้ตกไปตกไปผมเริ่มไม่ถึง10นะไม่ได้นับ
เพลิน
<laughs>
ตกเพลินนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
อันนี้แว้นอันนี้แว้น
ถ้าเราตรงนี้จะเอากลับไหมเนี่ย
เดี๋ยวทิ้งเลยเฮียกองไว้เดี๋ยวกองไว้เดี๋ยวผมเก็บไปทิ้งข้างนอกให้
ตรงนี้มีอะไรมีข้าวมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วมั้ง
มีขนม
ไอตัวนี้มีบาดแผลไว้
ไอ้บาดแผลโดนอะไรมาเนี่ย
นักรบน่าจะโดนอะไรกัด
เอาไหมนี่ไหม ไปเต้เอา
เอาไหมเหม็นไหม
มัน ก็ได้อยู่นะไปลองพื้นสักหน่อยก็ยังดีแล้วเดี๋ยวเอาทางนู้นกบ
ใช่ เนี่ย
รูปก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ได้อยู่นะ เอาไปลองพื้นแล้ว